ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการ funny clip อารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับในวันนี้นะครับเราจะขอหยิบเรื่องกลโกงที่พัฒนาไปพร้อมกับเทคโนโลยีนั่นก็คือการแบล็กเมลนั่นเอง
เมื่อก่อนแค่แอบถ่ายแอบอัดเสียง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยใช้ AI ปลอมทั้งภาพแล้วก็เสียง
แบบในยุคคลาสสิกนะครับก็ใช้อำนาจหน้าที่ในการแบล็กเมลกันฮอตฮิตกันทุกสมัยจริงๆอะ
แล้วผู้หญิงอย่างเรานะคะ อันตรายมากๆ ก็คือเรื่อง sexual harassment มีทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะ
แล้วยิ่งมาในคราบของผู้บังคับบัญชาผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าหรือว่าผู้ที่มีพระคุณเนี่ยน่าหนักใจเหมือนกันนะครับ
ยังไงเหรอคะ
ก็มันเป็นเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจไงครับมันก็เลยจะพลาดกันได้ง่ายมากแล้ววันนี้นะครับเราจะพาไปดูเคสหนึ่งครับที่เริ่มต้นจากนักศึกษาสาวคนหนึ่งที่อยากได้ทุนเรียนต่อแล้วถูกหลอกให้ถ่ายในร่มผ้าแต่สุดท้ายเนี่ยโดนเอาคืนจบแบบเจ็บจี๊ดเลย
งั้นเราไปดูคนไม่ดีสร้างภาพเป็นคนดีกับฟันนี่คลิปตอนที่มีชื่อว่า
ถ่ายมาถ่ายกลับ
ไปดูเลยค่ะ
เอกสารขอทุนหนูก็ส่งไปครบแล้วนะคะอาจารย์
ส่งรูป2นิ้วมาให้อาจารย์หน่อยครับ
ขอรูป2นิ้วเหรอคะรูป2นิ้ว ส่งไปให้ทางอีเมลแล้วค่ะอาจารย์
อาจารย์ไม่ได้หมายถึงรูปอย่างนี้
อาจารย์หมายถึงรูปขนาด2นิ้วไม่ใช่รูปชู2นิ้วจ้า
นักศึกษาไม่ต้องส่งมาแล้วไม่เป็นไรข้อต่อไปเลยนะครับอันนี้สำคัญนะ
นักศึกษามีรอยสักหรือเปล่า
ไม่มีค่ะต้องถ่ายรูปส่งเป็นหลักฐานนะคะได้ค่ะอาจารย์ ส่งไปแล้วค่ะอาจารย์
ทีนี้ขั้นตอนต่อ
ไปนะนักศึกษาอาจารย์ขอในร่มผ้าด้วยนะ
ในร่มผ้า ได้ค่ะ อันนี้ ร่มพลาสติก อันนี้ร่มผ้าน่าจะได้อยู่ ค่ะอาจารย์หนูส่งไปทางอีเมลแล้วนะคะ
นักศึกษาอาจารย์ไม่ได้หมายถึงร่มผ้าแบบนี้อาจารย์หมายถึงว่าเธอต้องถอดเสื้อผ้าออกแล้วถ่ายมาด้วย
ถ้านักศึกษามีรอยสักเนี่ย
นอกจากจะไม่ได้ทุนแล้วยังจะโดนฟ้องร้องข้อหาหลอกลวงด้วย
ยังไงเร่งมือหน่อยละกันอาจารย์ต้องยื่นเรื่องคนอื่นต่อ
อาจารย์โอ้ เอาไงดีวะเนี่ยทุนก็อยากได้ แต่ต้องถ่ายในร่มผ้าจริงเหรอ
เสร็จแน่ อาจารย์ได้คลิปเธอมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่อยากให้คลิปถูกปล่อยลงบนโซเชียลแล้วก็โอนเงินมา 50,000 บาท
ทำไงดีวะแก ฉันไม่น่าไปหลงเชื่ออาจารย์โรคจิตนั่นเลยอะ
ฉันก็โดนเหมือนกันนะแก
แล้วแบบนี้ก็คืออาจารย์ก็มีคลิปทุกอย่างเลยอะแก
ไม่เป็นไรนะเว้ยเดี๋ยวเรามาหาวิธีกัน
ไม่ต้องร้องไม่เอาแล้วอะ
ไม่ต้องร้อง พี่จะช่วยพวกเธอเอง
ว่าแต่ พี่เมย์จะให้พวกหนูสองคนยืมเงินเหรอคะ
หน้าตาฉันน่ะคิดว่าจะเหลือทั้งสิ้นเดือนไหมล่ะ
พี่เมย์จะช่วยพวกหนูสองคนยังไงอะ
ไม่ต้องกังวลฉันจะเอาให้อาจารย์บ้ากามนั่นน่ะทั้งเจ็บแล้วก็อาย เอ้ว่าแต่มันเอาไปลงเว็บไหนนะจะได้ไปโหลด
เข้ามาได้เลยค่ะประตูไม่ได้หรอก
โอ้ย
ผมว่าลูกไปหมดเลยแล้วเนี่ย
มาแล้วจ้าเจ๊เหิน ผมเอาเกาลักมาฝากด้วย
ใจดีจังเลย
ไม่ใช่เกาลักธรรมดานะ
เกาลักอะไรจ๊ะ
เกาลักเตง
ว้ายโอ้ใจ ใจเย็นๆก่อนแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่อยคุย
ใจเย็นๆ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 นี่ตะกี้นี่มังร้องมากเลยนะเกาลักสองลูกของลือ
เจ๊เหินเรามาแกะเกาลักกินกันดีกว่า
เพิ่งแกะนี่ชุกนี้ไม่ไล่ชุกนี้ไม่ไล่ต้องเปลี่ยนชุกกล่องนะคะเจ๊เหิงเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยจอยเลยต้องเปลี่ยนชุกกล่อง
ชุดอะไรเจ๊เหิน
เดี๋ยวมีชุกแล้วว่าจัดให้
กินเกาลักก่อนค่อยเปลี่ยน
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวก็จับปั้มตรงนี้เธอเลยมีชุกอยู่ข้างในเลยเปลี่ยนกล่องแล้วเปลี่ยนชุกเดี๋ยวเจ๊จะล่องให้เลยไปไปแหละว่าพาไป นี่ทางนู้นเปลี่ยนชุกปุ๊บเดี๋ยวเจ๊ล่องให้ดูยาวๆเลย
ล่อนไงเจ๊เหิน
ล่องแบบนี้ เปลี่ยนชุกค่ะคุณผู้ชายหลังจากให้ ไปอกใจอยากไปจากไหนวะ ฮะไปอกใจอยากมาจากไหนไม่รู้ ขามองขามองคุณผู้ชายขามอง
มาแล้วเจ๊เหิน
วีเซ็กซี่สุดๆไปเลย เดี๋ยวใจเย็นก่อนค่ะใจเย็นถอยไปนิดนึงขอว่าถ่ายรูปและวิดีโอเก็บไว้ก่อนได้ไหม
ถ่ายรูปทำไมเจ๊เหิน
เอาไว้รู้เวลาคิดถึงอยากไปอยากไป
ก็ได้ก็ได้
เลี้ยงวัวเมืองไกลเต้นให้ลุงหน่อยได้ไหมเอ้ยไหนเอ้ยจึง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 เอ้ยเสยไม่ไหวแล้วขอว่าถอดกล่องได้ไหม
ชิ้นไหนดี
หลับตากล่องปุ๊บ
นี่มันผู้ชาย
ของผู้ชายเลย
ไอ้แบล็กเมย์เหรอ
แกลบคลิปน้องฉันเดี๋ยวนี้แล้วถ้าแกไม่ลบคลิปน่ะฉันจะประจานแกน่ะ
ลบรูปเดี๋ยวนี้เลย
ลบอะไรแกนั่นแหละลบเหือกล้าเหือ โทรตำรวจจับไปเลย
ไม่มีหรอก
ประเทศไทยมีปัญหาก็เพราะมีคนไม่มีความซื่อสัตย์อย่างพวกคุณเยอะเกินไปไงเดี๋ยวเรียกตัวเองว่าอาจารย์เลยเรียกมิจฉาชีพจะดีกว่า
เป็นถึงอาจารย์ซะเปล่าเนี่ยแทนที่ทำตัวให้น่าเคารพนับถือกลับเป็นไอ้พวกต่อมสำนึกอักเสบแกเนี่ยลาออกไปเถอะ
สงสารนักศึกษาสงสารเยาวชนที่ต้องมาเรียนกับคนอย่างแก
ปล่อยดิวะ
ปล่อยทำไมอ่ะ
เชิญครับไปโรงพักครับ
ก่อนไปขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมครับคุณตำรวจ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนหรอกไปชุดนี้เลย ไปเลยค่ะคุณตำรวจพาไปเลย
ไปด้วยกัน
ไม่ไปฉันจะไปโรงพยาบาลบ้า ไป
เอาเกาลัดคืนมาเลย
เกาลัดเอาไว้ตรงนี้แหละกำลังอุ่งลองๆจะโดนอยู่แล้วเนี่ยกระทำชำเรา ไปเลี้ยงข้าวอะไรพี่แม่
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
โอ้โหสะใจมากเลยค่ะพี่ปอน
และเรื่องราวแบบนี้นะครับก็ทำให้เห็นเลยว่าโลกของเราเนี่ยอยู่ยากขึ้นทุกวันและนี่แหละครับภัยที่มาในคราบของผู้หวังดีปรารถนาดีพวกสแกมเมอร์เนี่ยก็ใช้วิธีนี้นะครับในการหลอกให้เราเชื่อแล้วก็เชื่อครับ
จากข่าวที่เห็นกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยการใช้อำนาจในทางที่ผิดเนี่ยมีเยอะขึ้นมากเลยนะ
เราก็เลยต้องช่วยกันทำให้สังคมของเรามีแต่คนดีบางทีเนี่ยก็ต้องกล้าพูดกล้าสู้บ้างนะครับเพราะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยคนทำผิดก็จะเยอะขึ้น
แต่ถ้าเราโดนแบล็กเมลแบบนี้แล้วเราพลาดไปแล้วไม่มีใครมาช่วยทันเหมือนในคลิปเราจะทำยังไงกันดีครับ
รีบปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองด่วนบางทีเนี่ยเรายังมีโอกาสแก้ไขได้ทันค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้รีบพาไปแจ้งตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่ดูแลเช่นกรมกิจการสตรีนะครับแล้วก็สถาบันครอบครัวหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับ
ด้านไซเบอร์ก็มีปอท.กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะถ้างั้นเนี่ยเราไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆพี่ๆกันว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง
ไปกันเลยครับ
คนที่มีอำนาจหรือมีตำแหน่งที่ดีเนี่ยไปหลอกแบล็กเมย์คนอื่นไปมองเห็นคนอื่นเป็นเหมือนเหยื่อที่ตามความพอใจของเราอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในระดับสูงคุณอาจจะทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้
โดนแบล็กเมย์ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องหาคนอื่นมาช่วยหรือว่าไปบอกเขาว่าเราโดนอย่างนี้นะดีกว่าเราช่วยเหลือตัวเองเราอาจจะทำให้มันยากกว่าเดิมค่ะ
มองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับกับการที่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นด้วยการแบล็กเมย์หรือไปถ่ายคลิปมันอาจจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรใครเลยด้วยซ้ำแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรทำครับ
เห็นด้วยกับทุกคนจริงๆเลยนะครับแล้วบอกสั้นๆเลยว่าอย่ายอมครับ
ฝากเพื่อนๆทุกคนให้รู้เท่าทันเทคนิคการล่อลวงกลลวงของคนไม่ดีด้วยนะคะแล้วอย่าลืมตั้งสติก่อนถ่ายก่อนแชร์ทุกครั้งด้วยนะคะ
ใครอยู่รอบๆตัวเรานะครับดูอย่างเคสอาจารย์ต่อกับเมเปิลสิขนาดคนใกล้ตัวก็ยังไม่เว้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองด้วยครับ
เราก็ต้องช่วยกันปลูกฝังให้คนรุ่นใหม่นะคะมีความซื่อสัตย์นั่นเอง
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า
พฤติกรรมการแบล็กเมย์ใช้หน้าที่การงานของตัวเอง เป็นเครื่องมือหลอกลวงผู้อื่นนั้นขาดจิตสำนึกพลเมืองในข้อใด ความมีวินัย ความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบ
ส่งคำตอบที่โดนใจ10ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า
ภายในวันที่ 25 ตุลาคม ถึง 27 ตุลาคม 2568
สำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนาน แล้วก็ได้รับข้อคิดดีๆกลับไป แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้า 11:15 น.ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา